เอะแม่ค้าฉันหาน้ำปลาไม่เจอนะจ๊ะ อยู่ไหนหรอ
อ๋อ เดี๋ยวฉันดูให้นะจ๊ะ เอายี่ห้อไหนจ๊ะ
เอายี่ห้อไหนก็ได้จ้ะเอามาเลย
นี่นะ
จ้าอ๋อแล้วก็น้ำมันด้วยนะเมื่อกี้ฉันหาน้ำมันไม่เจอ
อ๋อจ้า
ไม่ใช่จ้ะอีกยี่ห้อหนึ่งจ้ะ
เอาข้างล่างนะ
จ้าจ้าข้างล่างนั่นแหละจ้ะ
แต่ข้างล่างมันก็ยี่ห้อเหมือนข้างบนนะ เอ้า ไปไหนแล้ว ของก็ไม่เอาไปด้วย แล้วหยิบมาตั้งเยอะเลย นี่ฉันโดนขโมยเหรอเนี่ยไอ้พวกโจรกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาไปหนึ่งนะครับ
80 บาทจ้ะ
นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ
อ้าว จะรีบไปไหนกันเลยครับ
ตำรวจ
ครับผมเป็นตำรวจ แล้วสรุปว่าพวกคุณสองคนจะรีบไปไหนกันเลยครับวิ่งเหงื่อตกมาเชียวให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะพวกเราก็แค่ มาวิ่งออกกำลังกายกันนะคะใช่ไหมน้องพา
ใช่ค่ะ
ออกกำลังกาย ตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้แหละอากาศกำลังดีเลย ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเราขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
40 องศาจะมาวิ่งเล่นอะไรเวลานี้
ไหวไหม
ไหวค่ะ
ถ้าไหวงั้นเราไปกันต่อนะ
ค่ะ
ไป
คนสมัยนี้แปลกเนอะ มาวิ่งในเวลานี้ผิวไหม้กันพอดี
คุณตำรวจ คุณตำรวจเห็นเด็กกับผู้หญิงวิ่งผ่านมาทางนี้ไหมคะ
เด็กกับผู้หญิงสองคนนั้นหรือเปล่านะ มีอะไรล่ะครับเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือว่าสองคนนั้นเขาขโมยของร้านฉันไปนะคะแล้วก็ขโมยกระเป๋าตังค์แล้วก็ลอตเตอรี่ฉันไปด้วย
ฮะขโมยเหรอครับ ก็ว่าอยู่ทำไมสองคนนั้นแปลกๆ
งั้นแสดงว่าเขาวิ่งมาทางนี้เหรอคะคุณตำรวจ
ใช่ครับเพิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี่เอง ถ้าวิ่งไปตอนนี้ก็น่าจะทันครับ ไปครับ เดี๋ยวผมไปตามจับด้วย
ค่ะ
ไปครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ค้า
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ อะไรเหรอคะ ของพวกนี้มันคืออะไร
ก็เป็นเงินกับลอตเตอรี่ที่
อยู่นี่นี่เอง ไอ้พวกหัวขโมยตัวดี จับมาเลยค่ะคุณตำรวจสองพี่น้องคู่นี้แหละที่ขโมยเงินแล้วก็ของฉันไป
พวกเราไม่ได้ขโมยนะคะคุณตำรวจ
ยังจะมาแก้ตัวอีกถ้าไม่ได้ขโมยแล้วของพวกนี้คืออะไร
แต่ของพวกนี้มันก็ไม่ใช่ของคุณสักหน่อยนี่คะ
อะไรก็แกขโมยมาจากร้านของฉันจะไม่ใช่ของฉันได้ยังไง
มันไม่ใช่ของคุณเพราะว่าคุณขโมยเขามาไงคะ
มี49ไหมจ๊ะ
หาเอาเลยจ้ะ ฉันมองไม่เห็น
ตาบอดเหรอ ไม่กระพริบตาด้วยสงสัยจะบอดจริง ฉันเอาใบเดียวนะ
จ้า ดึงเลยจ้ะ
นี่จ้ะฉันเอาใบเดียวนะ นี่จ้ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ขอให้ขายดิบขายดีจ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะเป็นคนใจบุญอยู่แล้วเห็นคนพิการแบบเธอตั้งใจทำมาหากินฉันก็อยากจะช่วย
คุณนี่ใจดีจริงๆ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยอุดหนุนของที่ร้านคุณหน่อยแล้วกันนะ เอาขนมอะไรก็ได้ห่อหนึ่งจ้ะ
จ้า
หยิบเอาได้เลยนะจ๊ะ ฉันไม่รู้ว่าแบงค์ไหนเป็นแบงค์ไหน
นี่นะฉันหยิบมา100เดี๋ยวฉันทอนให้80
จ้า
อ่ะนี่
จ้า
รีบๆไปนะตอนนี้ข้างหน้ากำลังคนเยอะ
ได้จ้ะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ น้องพาเห็นเหมือนพี่ไหม
เห็นค่ะ ผู้หญิงคนนั้นขโมยของค่ะ
งั้นพี่ว่าเราต้องช่วยพี่ขายลอตเตอรี่คนนั้นนะ เราต้องทำอะไรสักอย่าง พี่ว่าพี่คิดอะไรออกแล้วล่ะ
งั้นขโมยตัวจริงก็เป็นคุณสินะ
ไม่อยู่แล้วเว้ย
จะหนีไปไหนหนีไปก็ไม่รอดหรอก เป็นขโมยแล้วยังมากล้าแจ้งจับคนอื่นเขาอีกมีอยากอายบ้างไหม
มีอวัยวะครบ32แท้ๆยังจะมาทำแบบนี้อีก
ตอนแรก ฉันก็คิดว่าเขาเป็นคนดีช่วยอุดหนุนคนพิการอย่างฉัน ที่ไหนได้ เขาก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกฉันนี่เอง
เพราะมีคนแบบนี้อยู่ในบ้านในเมืองเรานี่แหละครับมันถึงไม่เจริญสักที แต่พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะจับคนพวกนั้นไปสำนึกผิดในคุกให้ได้แน่นอน
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมขอตัวนะครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณด้วยนะคะที่ช่วยฉัน ตัวเองเกือบเดือดร้อนแท้ๆ
ไม่เป็นไรเลยค่ะฉันเห็นฉันก็ควรจะช่วยน่ะถูกแล้ว
ใช่ค่ะ น้องพาอยากช่วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว
จะหนีไปไหนครับคุณ เอ้ย ไม่ต้องหนีแล้วครับหนียังไงก็ไม่พ้น
ปล่อยฉันปล่อยฉันเถอะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วขอร้องล่ะฉันไม่อยากติดคุก
ไม่ได้ครับยังไงคุณก็ต้องชดใช้ความผิดของคุณ
ชีวิตฉัน หมดอนาคตแค่นี้เหรอ เฮ้ยป้าทำอะไรอ่ะ ป้าทำ
ำอะไรของป้าเนี่ยทำไมทำแบบนี้ล่ะ
ก็ฉันจะเอาครึ่งเดียวจ่ายเงินครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวนะมันขายได้ป้าแต่ป้าจะมาแบ่งครึ่งแบบนี้ไม่ได้ แล้วที่เหลือหนูจะขายได้ไหมล่ะ อีกครึ่งหนึ่งหนูก็ต้องทิ้งนะสิ
อ่ะจะทิ้งเหรองั้นฉันขอนะ
เฮ้ยป้าไม่ใช่แบบนั้น เฮ้ย ป้า ป้า ป้าทำแบบนี้ได้ยังไงอะป้ามาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนป้า โหยต้องเป็นคนแบบไหนนะถึงได้คิดวิธีน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้ได้ โอ้ย
โอ้ยแดดมันร้อนจริงๆ แถวนี้มันไม่มีวินมอเตอร์ไซค์เลยหรือไงเนี่ย เอาวิน วินจอดก่อน จอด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 
ไปไหนครับป้า
พ่อหนุ่มจะไปหน้าปากซอยไหม
ไปครับป้าขึ้นมาเลย
จ้าป้าขอติดไปด้วยนะ
ไปแล้วนะครับป้าระวังนะ
จ้าจ้า
20 บาทครับป้า
อะไรจะมา20 บาทได้ยังไง
อ้าวก็ป้านั่งมาจากท้ายซอยก็ต้อง20 บาทสิครับ
ไม่ใช่ก็ตอนป้าจะขึ้นป้าถามพ่อหนุ่มแล้วนี่ว่าจะมาหน้าปากซอยไหม พ่อหนุ่มก็บอกว่าจะมาป้าก็เลยขอติดรถมาด้วย
อะไรนะครับ
พ่อหนุ่มนี่เข้าใจยากจริงๆเลยก็ป้าขอติดรถพ่อหนุ่มมาก็ต้องหารครึ่งกันสิ เอาไป10 บาทพอ
อะไรของป้าเนี่ยแบบนี้มันมีที่ไหนกัน
ก็มีที่ฉันนี่แหละ
โถป้าอย่ามาหัวหมอแบบนี้นะแค่20 บาทเองจ่ายผมมาเถอะ
เอ๊ะบอกไม่ให้ก็ไม่ให้ถ้าไม่พอใจก็พาฉันกลับไปส่งที่เดิมสิเอาไหมล่ะ
ก็ได้ป้า เวรกรรมอะไรของผมก็ไม่รู้ต้องมาเจอป้าเนี่ย
เวรกรรมอะไรล่ะโชคดีต่างหากที่แกมาเจอคนฉลาดอย่างฉัน <laughs> อืมอร่อย
สวัสดีค่ะป้าจุ๋ม
สวัสดีจ้า
ป้าเห็นก๋วยเตี๋ยวที่หนูสั่งไว้ไหม เหมือนไรเดอร์เขาจะมาส่งแล้วนะ
อ๋อ นี่ไงลูก
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ทำไมครั้งนี้ได้น้อยจังเลย เหมือนได้แค่ครึ่งเดียว
อ๋อ ได้ครึ่งเดียวอ่ะถูกแล้วลูก อีกครึ่งหนึ่งอยู่กับป้า
ฮะ อะไรนะคะ
อ้าว จะตกใจอะไร ก็ป้าบอกแล้วว่าป้ามากินครึ่งหนึ่ง ร้านนี้อร่อยนะเนี่ย สั่งมากินอีกนะลูก
อร่อยก็ไปซื้อกินเองสิป้า มาขโมยของหนูกินแบบนี้ได้ยังไง
เอ๊ะ ก็ไรเดอร์เข้ามาส่งในหอป้า ก๋วยเตี๋ยวถุงนี้ก็เหมือนของป้านั่นแหละ แล้วอีกอย่างนะ ป้าก็ไม่ได้กินหมดสักหน่อย ป้ายังแบ่งไว้อีกครึ่งนึง
แบบนี้มันได้เหรอคะป้า
ได้สิ แล้วถ้าหนูห่วงค่าก๋วยเตี๋ยวนะ ป้าช่วยออกอยู่แล้ว ป้ากินไปครึ่งหนึ่ง ป้าก็ออกครึ่งเดียวนะ20 บาท อ้าว จะมายืนจ้องหน้าฉันอยู่ทำไม ไปกินก๋วยเตี๋ยวสิ เสียอารมณ์หมด เออจะมาอารมณ์เสียอะไรใส่ฉัน อุตส่าห์แบ่งไว้ตั้งครึ่งแล้ว
เออตัวเองเรื่องห้องเช่าอ่ะเขาไปถามเจ้าของหอมาให้แล้วนะ
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาว่าหอที่หลังตลาดเต็มหมดทุกห้องเลยห้องเช่าก็ด้วย
หรอ แล้วมีที่อื่นอีกไหม
มันก็มีแหละแต่เขาว่ามันไกลไปหน่อยอ่ะ แล้วแถวนี้ก็มีแต่แพงๆทั้งนั้นเลย
แล้วเราจะไปหาจากที่ไหนได้ล่ะเนี่ย
นี่พวกเธอ กำลังหาหอพักกันอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ คุณมีแนะนำเหรอคะ
มีสิคะ อยู่ใกล้แถมถูกด้วย
จริงเหรอครับ ที่ไหนเหรอ
พวกคุณสนใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวฉันพาไปดูค่ะ ตามมานี่เร็ว
อ้าวมาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
พอดีว่าสองคนนี้เขากำลังหาหอพักอยู่นะคะป้าจุ๋ม
สองคนนี้โดนฉันเล่นงานยังไม่เข็ดยังกล้ามาเช่าหอฉันอีกเหรอ
เออคุณป้าคะ ที่นี่มีห้องว่างใช่ไหมคะ
อ๋อมีสิจ๊ะพวกหนูคิดถูกแล้วที่มาเช่าหอของป้า ห้องของป้านะทั้งสะอาดทั้งกว้างขวาง แถมค่าเช่ายังถูกอีก 4,000 บาทต่อเดือนเอง สรุปว่าพวกหนูจะทำสัญญาเช่าเลยไหมจ๊ะ
ทำเลยครับ ห้องดีขนาดนี้ พวกเราคงหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
จ้าป้าเอาสัญญาให้เซ็น
อุ๊ยป้าจุ๋มคะ เงินหล่นค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะเนื้อทองเงินป้าเองแหละ
ไม่เป็นไรค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่จ้ะกุญแจสุดทางเดินซ้ายมือเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สิ้นเดือนแล้วป้ามาเก็บค่าเช่าจ้ะ
อ๋อ หนูเตรียมมาแล้วค่ะ
ขอบใจจ้า เอ๊ะ ทำไมมีแค่2,000ล่ะ ค่าเช่ามัน4,000นะหนู
2,000 ก็ถูกแล้วนี่ครับ
จะถูกได้ยังไงล่ะ เราตกลงกันไว้แล้วนะ พวกหนูจะโกงป้าเหรอ
พวกเราไม่ได้โกงค่ะ ค่าเช่าเดือนละ 4,000 พวกเราจ่าย 2,000 ก็ถูกแล้ว
ใช่ครับ พวกเราอยู่กันครึ่งห้องก็จ่ายครึ่งเดียว
ได้ยังไง ห้องเช่ามันแบ่งครึ่งได้ที่ไหนเล่า
เอ้า แล้วถ้าไม่ได้ ป้าจะเขียนไว้ในสัญญาทำไมคะ
สัญญาอะไร ฉันไม่ได้เขียนไว้สักหน่อย
แน่ใจเหรอคะ ป้าลองเช็คดูในสัญญาอีกทีก่อนดีไหมคะ
ถ้าอยู่ครึ่งห้องสามารถจ่ายค่าเช่าแค่ครึ่งเดียวได้ ไม่จริง เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง
ทำเลยครับ ห้องดีขนาดนี้ พวกเราคงหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
จ้าป้าเอาสัญญาให้เซ็น
อุ๊ยป้าจุ๋มคะ เงินหล่นค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะเนื้อทอง เงินป้าเองนะจ๊ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่พวกแกรวมหัวกันจะแก้เผ็ดฉันเหรอ ฉัน
จะไล่พวกเราออกเหรอคะ ไม่ได้นะคะป้าจุ๋ม เพราะในสัญญาไม่ได้ระบุว่าเราจะเช่านานแค่ไหน
เท่ากับว่าป้าไม่มีสิทธิ์ไล่พวกเราออกนะคะ
ใช่ครับ พวกเรามีสัญญาเป็นหลักฐานด้วยนะครับ
ช่างหัวสัญญามันสิ ฉันเป็นเจ้าของหอนี้ ฉันจะไล่พวกแกออก
เอาเท่ากับว่าป้าจะทำผิดสัญญา พวกเราฟ้องกลับได้นะ
ฉันทำอะไรพวกแกไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยฉันต้องขาดทุนเสียกำไรไปอีกนานแค่ไหนเนี่ยโถ่เอ้ยฉันไม่น่าไปทำกับคนอื่นเขาไว้ก่อนเลย
นี่แหละนะเขาถึงได้บอกว่า อย่าเอาเปรียบคนอื่น เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะวันหนึ่งเวรกรรมจะทำให้เราถูกเอาเปรียบจากคนอื่นได้เช่นกัน
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 